สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ DIY สไตล์ช่างโจนะจะมาพาเพื่อนๆแก้ไข ตัวเครื่องฉลุไฟฟ้าตัวนี้นะครับปกติมันจะมีเสียงค่อนข้างดังนะครับ เพราะว่าตอนที่เราตัดนะครับตอนที่เราตัด ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราตัดไม้มันจะมากระทบกับ ตัว จานเหล็กแผ่นเหล็กตัวนี้ด้วยนะ มันจะทำให้การตัดชิ้นงานมีเสียงดังนะครับมันกระแทกมันก็จะมีเสียงดังนะช่างโจลองมาคิดดูนะ เลยลองมา แก้ไขปรับปรุงนะโดยที่ ไปหาแผ่นนะ แผ่นโฟมแบบนี้นะครับแผ่นโฟมบางๆแบบนี้ นะครับมาติดใส่นะมาติดใส่ตัวนี้ กับแผ่นตัวนี้นะครับผมติดแล้วก็ตัดตามรูปนี้นะผม ติดแล้วก็ตัดตามนี้นะครับเอามีดแซะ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 นะครับ ประมาณแบบนี้นะฮะ ติดแล้วก็มีดแซะออก กาวร้อนนะฮะกาวร้อนติด อันนี้ช่างโจลองติดแล้วลองใช้งานดูนะครับ เสียงเบาลงมา เยอะมากนะฮะจากปกติสมมติว่า 100% ก็ ลดไปได้ น่าจะเหลือสัก 30% นะครับผม อันนี้มันติดยังไม่แน่นดีนะฮะเดี๋ยวช่างโจเอากาวร้อนติดเพิ่มเติมอีกนะครับ ติดแล้วลองใช้ดูแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับผม เสียงเบาลงมาเยอะเลยนะครับเบาลงมาเยอะเลย ผมเอาไม้ทับไว้ก่อนนะครับ ให้มันอยู่ก่อน แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับเดี๋ยวจะติดข้างหลังด้วย ลองใช้งานดูแล้วโอเคเลยก็เลยติด ลองติดให้มันเป็น มาตรฐานหน่อยนะ ทับไว้ก่อนนะฮะให้มัน อยู่นะครับเพราะว่า ติด โฟมนะครับติดโฟมเข้ากับตัวนี้มันก็จะ ยากหน่อยนะต้องรอกาวแห้งอย่างเดียวนะครับ จึงจะอยู่ ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนเกินนะครับเราก็เอามีดคัตเตอร์ตัดออกนะครับ เล็มออกไปนะครับ ก็จะได้ สวยงามนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วในตอนที่เราใส่ใบนะครับ ตอนที่เราใส่ใบจะใส่ยังไงนะครับ ใส่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ จากข้างล่างก่อนนะครับ ใส่จากข้างล่างก่อน แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับผม เอาใบเลื่อยที่เป็นเส้นเนี่ยผม ก็เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็มาใส่จากข้างบนนะครับใส่ข้างบนแล้วเราก็ ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไป ไม่ยากนะการใส่ไม่ยาก เรียบร้อยนะเดี๋ยว ช่างโจจะลองตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะมีเสียงเบาแค่ไหนนะครับ สังเกตดูนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียง ตัวไม้กระทบกับแผ่นเหล็กเลยนะมันจะไม่ได้ยินเสียงดังเลยนะครับ จะได้ยินแค่เสียงเครื่องนะครับมีแค่เสียงเครื่อง นะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะ ชอบก็กดไลค์นะถูกใจก็กดแชร์นะอยากเป็นกำลังใจให้กับDIY สไตล์ช่างโจก็กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากมายขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ